เช้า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 มาตะวันยิ้มแฉ่งแม้เราจะพบแดดแรงเราเปิดทีวีเราสุขใจรับข่าวกันไปให้เบิกบานเราสุขสำราญ รับเช้าวันใหม่
ติดตามกันให้ดีๆนะครับตกมันบันเทิงรับรองว่าเด็ดแซ่บแน่นอนครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
กลับมาช่วงนี้นะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นกันที่เรื่องราวของคู่หวานแอปสงกรานต์ครับนี่ก็มาร่วมงานเกิดอวอร์ดเมื่อวานนี้ด้วย
ค่ะทั้งคู่นะคะ ใช่แล้วค่ะทั้งคู่นะคะก็มาเผยถึงนาทีที่นักท่องเที่ยวนะคะ ถูกลิงกัดที่สวนสัตว์โบนันซ่าค่ะ
งานเข้าคู่รักสุดหวานแอฟสงกรานต์จังๆค่ะ เมื่อมีนักท่องเที่ยววัยรุ่นฝ่าฝืนกฎเข้าไปถ่ายรูปใกล้กรงลิงอุรังตังในสวนสัตว์โบนันซ่าเอ็กโซติกเขาใหญ่ของครอบครัวเตชะนรงค์จนถูกลิงกัดกระดูกนิ้วแตกและเป็นแผลเวอะหวะเย็บหลายเข็มเมื่อหลายวันก่อนทำเอาถูกเข้าใจผิดคิดว่าการรักษาความปลอดภัยในสวนสัตว์ไม่ได้มาตรฐาน แต่หลังจากได้พูดคุยกับครอบครัวผู้บาดเจ็บปัญหาก็จบลงด้วยดี ซึ่งทั้งคู่ยังยินดีรับผิดชอบค่ารักษาพยาบาลต่างๆ รวมกว่า หนึ่งแสน บาทให้ด้วยค่ะ
เครียดเราเครียดเราเราเราไม่ได้เครียดว่าจะกลัวเสียภาพลักษณ์อะไรยังไงเพราะว่ามันเป็นสวนสัตว์แต่ว่าเราเราเป็นห่วงเขามากกว่าด้วยความที่เขาเป็นเด็กเราก็ดูแลรักษาเพราะว่าถึงแม้ว่าเขาจะด้วยความที่คือนอนแต่ว่าเขามาบ้านเรานะเขามาเจ็บที่บ้านเราเราก็ต้องดูแลแหละ
แล้วก็ทำตามกฎระเบียบของสวนสัตว์ แล้วก็ดูแลแขกทุกท่านที่มาเยี่ยมบ้านเราอย่างดีที่สุดแล้ว แต่เมื่อมันเกิดเหตุสุดวิสัยขึ้น ซึ่งไม่มีใครอยากให้เกิดอะนะคะ เราก็พยายามดูแลอย่างดีที่สุด
ซึ่งแอฟและสงกรานต์ก็ยังวอนขอให้นักท่องเที่ยวช่วยกันรักษากฎระเบียบต่างๆ เพื่อความปลอดภัยของตัวเองและคนรอบข้างด้วยค่ะ
ไปที่เวทีการประกวดนางสาวไทยประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะ ในรอบสื่อมวลชนที่จัดขึ้นเมื่อวานนี้กันบ้างค่ะ
เขาก็มีการมอบกันหลายรางวัลเลยทีเดียวครับเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าสาวงามคนไหนคว้ารางวัลอะไรไปบ้างครับ
เดินทางมาถึงโค้งสุดท้ายแล้วนะคะ กับการเฟ้นหาสาวงามผู้ครองมงกุฎนางสาวไทยคนที่ สี่สิบแปด ของประเทศไทย ซึ่งการประกวดในรอบสื่อมวลชนเมื่อวานนี้ ทั้ง สิบแปด สาวงามก็มาโชว์โฉมกันในชุดราตรีอีกครั้ง ก่อนจะประกาศผลรางวัลพิเศษ หก รางวัลค่ะ ได้แก่นางงามงามอย่างไทย ซึ่งน้องแอมดุษฎีหมายเลข สิบเจ็ด ก็คว้ารางวัลไปครอง Miss Think Positive ได้แก่หมายเลข สิบห้า น้องฟ้าใสปวินสุดา ส่วนน้องจีน่าหมายเลข สิบแปด ก็คว้ารางวัล Miss Intelligent นางงามมิตรภาพได้แก่น้องนุ่นณัฐธิดาหมายเลข สิบหก นางงามผิวสวยตกเป็นของน้องพิมพิมขวัญหมายเลข สิบสอง ขณะที่น้องดิ้งกมลชนกหมายเลข สาม ลูกสาวของลูกทุ่งชื่อดังสุรชัยสมบัติเจริญ ก็ได้รับคะแนนโหวตสูงสุดจากประชาชนทั้งประเทศ จนคว้ารางวัลขวัญใจมหาชนไปครองค่ะ
ดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆค่ะ แล้วก็ขอขอบพระคุณนะคะ ท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่านค่ะ ที่ได้ร่วมส่งแรงใจแรงเชียร์แล้วก็แรงโหวตมาให้ดิ้งค่ะ
ก็บอกว่าสบายๆวันนี้หนูได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะอะไรจะเกิดขึ้นข้างหน้าเนี่ยเอ่อหนูหนูกำไรแล้วล่ะ นะทั้งประสบการณ์แล้วก็วันนี้ได้มาหนึ่งรางวัลแล้วตรงนี้เนี่ยพ่อก็ถือว่าสูงสุดของหนูแล้วนะ
ร่วมเป็นกำลังใจและลุ้นกันว่าสาวงามผู้เพียบพร้อมทั้งรูปร่างหน้าตาและความสามารถ ใครจะคว้ามงกุฎนางสาวไทยคนที่ สี่สิบแปด ไปครองในรอบตัดสินวันนี้โมเดิร์นไนน์ทีวีถ่ายทอดสดจากโรงละครอักษราคิงพาวเวอร์ตั้งแต่ สองทุ่มครึ่งเป็นต้นไปค่ะ
เดาไม่ออกเลยจริงๆนะครับว่าใครจะได้รางวัล
ใช่ไหม เพราะว่าสวยทุกคนจริงๆนะคะ ยังไงคืนนี้นะคะสองทุ่มครึ่งก็รอติดตามนะคะ
ครับผม
การถ่ายทอดนะคะทางโมเดิร์นไนน์ทีวีของเรา แล้วก็ให้กำลังใจทั้ง สิบแปด สาวงามกันด้วยนะคะ
ได้ครับเดี๋ยวตอนนี้เรามาเปลี่ยนอารมณ์กันบ้างนิดนึงนะครับจะพาไปฟังเพลงคลาสสิกครับซึ่งต้องบอกเลยว่าคอนเสิร์ตนี้แค่ชื่อก็น่าฟังแล้วครับ
ค่ะ อืม น่าฟังยังไงนะเหรอคะ ก็เพราะว่าเขาใช้ชื่อคอนเสิร์ตว่าเพลงคลาสสิกจีบคนกรุงเทพ แต่ว่าจะจีบยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ
สะกดผู้ชมได้อยู่หมัดเลยละค่ะ เจ็ดเจ้าชายแห่งวงการดนตรีคลาสสิกไทย เป้ พิซซ่า แดน เมฆ ปาล์ม อยู่และคริส ที่มารวมตัวกันเฉพาะกิจในนามจีบอองซอมเบิลพร้อมสร้างปรากฏการณ์แหวกแนวในคอนเสิร์ต เพลงคลาสสิกจีบคนกรุงเทพ ซึ่งเกิดจากความมุ่งมั่นที่จะทำให้เพลงคลาสสิกสามารถเข้าถึงและสัมผัสได้ง่าย โดยนำพรสวรรค์ของพวกเขามาประยุกต์กับรูปแบบ และวิธีการนำเสนอให้ดนตรีต่างจากที่เคยค่ะ นอกจาก เจ็ด หนุ่มนักดนตรีรุ่นใหม่ไฟแรงแล้วนะคะ งานนี้มีแขกรับเชิญสุดเซอร์ไพรส์มาร่วมจีบคนกรุงเทพอีกด้วย ทั้งศิลปินแห่งชาติเศรษฐาศิระฉายา นักร้องรางวัลระดับโลก แนนสาธิดา และ alternative rock แถวหน้าขวัญใจเด็กแนวป๊อตโมเดิร์นด็อกค่ะ ดูจากความอิ่มเอมของผู้ฟังแล้วนะคะ ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าตลอด สอง ชั่วโมง เจ้าชายแห่งเพลงคลาสสิกทั้ง เจ็ด คน ได้กุมหัวใจของคนกรุงเทพไปเต็มๆแล้วล่ะค่ะ
นะเพราะเพราะเห็นแล้วน้องกีบอกอยาก
ดูแล้วอยากจะเป็นคนหนึ่งคนที่ถูกเพลงคลาสสิกจีบบ้าง
ถูกจีบ ค่ะอ่ะ เอาเป็นว่าตอนนี้เราพักกันเดี๋ยวเดียวนะคะช่วงหน้าบันเทิงต่างประเทศรอคุณอยู่ค่ะ
ครับผม
ขอให้นายเอนเตอร์เทนโตเร็วๆ เอ่อตอนนี้เป็นถือว่าเป็นหนุ่มเป็นสาวแล้วเติบโตไปก็จะแข็งแรงมากขึ้นเรื่อยๆ ขอให้สุขภาพสมบูรณ์ใน ทุกๆ